ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่ในช่อง Follk กันแล้วนะครับ วันนี้ เอ้ย ผมก็จะมาเล่นเกมฟีฟ่าโอเคนะครับ เดี๋ยวอันดับแรกผมขอสุ่มอันนี้ก่อน สุ่มอันนี้ พอดีผมมีเพชร สองพันห้าร้อย ยี่สิบแปด สุ่มไปเลย สาม อุ้ย ตานี้ว่ะ มีสองตา ต่อไปเลย โอเคมา สาม สอง หนึ่ง เราจะได้อะไร ลุ้นกัน อัพ จะได้อะไรนะ ร้อยหก โปรตุเกส การยิง เจ็ดสิบเอ็ด อืม ก็ดีอยู่ มั้ง ดีก็ดีไม่รู้ เดี๋ยว อะไรเนี่ย ไม่เอา อ่ะ ตั้งค่าอะไร ทำไมนะ โอเค ร้อยเจ็ด โอ วี อาร์ จากตอนแรก ร้อยหก มาเป็น ร้อยเจ็ด แล้ว เย่ ก่อนอื่น อุ้ย อะไรเนี่ย โอ้โห แต่เพชรเราไม่พอ อ่ะ มา ถึงเวลาเล่น โอเค เดี๋ยวคราวนี้เราลอง เล่นด่านนี้ดู ว่ามันจะเป็นด่านอะไรนะ ผมจะเล่นแค่ตาเดียว โอเคนะครับ มา เล่นแค่ตาเดียว พร้อม ไปกันเลย เสียงผมอาจจะเบาหน่อยนะครับ อืม ใครมา อืม รถแท็กซี่ซะด้วย ใครมาก็ไม่รู้ แต่ไม่เป็นไร มันอาจจะควบคุมเองมั้ง หรือยังไงอะ เออ นั่นแหละมันควบคุมเอง โอเค ผมจะดูไปเรื่อยๆนะครับ ก่อนอื่น เดี๋ยวผมมานะครับ เดี๋ยวผมไปดูก่อนว่าใคร โอเคนะครับ ทุกคนก็ดู อันนี้นะครับ ดูด่านนี้ ดูเกมมาที่ผมเล่น โอเคนะครับ เดี๋ยวผมมา โอเค มาแล้วมาแล้ว เออ ฮาเล่นเปิดได้ อุ้ย ฮาเล่นเปิดได้ โอ้โห ทีมผมได้หนึ่งศูนย์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ปับ โอ้ย ลูกสวยด้วยนะเนี่ย โอ้โห เก่งจริงๆ แต่ผมไม่ ไม่ได้เก่งกว่าทุกคนเนาะ ทุกคนอาจจะเล่นเก่งกว่าผม มา ตอนนี้เวลาก็ สามสิบสี่ แล้ว โอเค มาแล้วครับ ยิงมุ้ย เกือบไปแล้วทีมผม โอ้ เฮ้ย เกือบไปแล้วเชียว อ้าย แล้วก็ที่ผ่านมาที่ผมแบบไม่ได้ลงคลิปก็ ผมแบบมีเรียนเนาะ ถ้าแบบผมไม่มีเวลาลงคลิปผมก็มีแต่แบบมีเรียนเนาะ ผมติด ผมติดการเรียนอยู่ว่าอีกไม่นานผมก็จะสอบแล้ว อืม ปับ ทีมผมก็ส่งให้อีกทีม ไม่ใช่ อีกคนนะครับ อ่า ส่งให้กับฮาเลนนะครับ ตอนนี้ อ่า ไป ไป อุ๊ย เมื่อกี้ ฮาเลนได้อีกแล้ว ว้าว เฮ้ย เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับผม นี่ อ่ะ แม่ผมมาแล้ว โอเค ฮาเลนยิงโคตรสวย โอเค สองศูนย์ ครับ กระ กระโตตี อืม อ่า ใกล้จะถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้ว โอ้ ได้ไปสามศูนย์แล้วนะครับ โว้ว ปับ อืม โอเค ตอนนี้เวลาก็ห้าสิบสี่แล้ว ว้าว เฮ้ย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  ปรับเขาให้อีกแล้วนะครับ โอ้ทีมผมนะครับ ชนะไป สี่ศูนย์ เหลืออีก เตะเตะได้นะครับตอนนี้ แต่ทีมฝั่งตรงข้ามก็เตะยังไม่ได้เลย เออ เตะไป มันแบบกดกดข้ามไม่ได้ด้วยดิไอ้ แชทเนี้ย อ๋อ ไปครับไป เออยิง ยิงไปลุลุลุไปไป ไป โอ้ เหมือนทีมผมต้องการเปลี่ยนตัวนะครับ เปลี่ยนตัวได้ เปลี่ยนตัวได้ โอเค ไป เดี๋ยวผมมานะครับ แม่ซื้ออะไรมาบ้าง เฮ้ย ที่ฝั่งตรงข้ามได้สี่หนึ่งอ่ะ เฮ้ย แต่ทีมผมชนะ ว้าว ทีมผมชนะ ว้าว เออโอเค เดี๋ยว อี พี สองก็จะมาเล่นต่อนะครับ เดี๋ยว อี พี หน้าผมจะมาเล่น เหมือนเดิม อ่า แข่ง โอเคนะ บ๊ายบายนะครับ